ครับทีนี้เรามาดูการสร้างฟอร์มรับข้อมูลของเรานะครับเราย้อนมาดูก่อนว่าปกติเห็นไหมครับฟอร์มรับข้อมูลของเรา เห็นไหมครับฟอร์มรับข้อมูลของเราก็จะมีแค่3ช่องตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเพิ่มได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานเมนูนี้กันนะครับก็มาคลิกที่เมนูฟอร์มข้อมูลตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับฟอร์มข้อมูลตรงนี้ก็จะมี ช่องให้เลือกได้นะครับ อักษรรูปภาพอักษรรูปภาพก็คืออะไรเอ่ยก็คือ เป็นตัวเลขที่โชว์ตรงนี้นะครับ ที่ให้ ผู้ที่ต้องการลงทะเบียนได้กรอกนะครับเพื่ออะไรเพื่อป้องกันการสแปมนะครับหรือว่าป้องกันการ แฮกระบบเข้ามานะครับแสดงว่ามีตัวตนอยู่จริงถึงจะสามารถที่จะผ่านตรงนี้ไปได้นะครับ โอเคตัวนี้ก็คืออีเมล มีชื่อนะครับส่วนข้อความด้านหลังนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับท่าน สมาชิกที่ใช้ระบบของเราสามารถจะเปลี่ยนเป็นข้อความอื่นได้นะครับอาจจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้อะไรก็ได้นะครับก็สามารถที่ปรับได้ ตรงนี้อาจจะเป็นอีเมลเปลี่ยนแก้เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับชื่อ ทีนี้เห็นไหมครับส่วนที่เราสามารถที่จะเพิ่มเติมได้ก็คือ1หมายเลขติดต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเมนูให้เลือกว่าแสดงหรือไม่แสดงซึ่ง ตรงนี้จะยังไม่แสดงแล้วก็โอเคหากเราต้องการแสดงหรือว่าต้องการหมายเลขโทรศัพท์ของผู้ที่จะลงทะเบียนด้วยนะครับแล้วก็คลิกไปได้เลยนะครับให้แสดงเมนูนี้ด้วยนะครับ 2. เวลาที่สะดวกติดต่อนะครับ โอเคเราให้แสดง 3. สอบถามเพิ่มเติม สอบถามเพิ่มเติมตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนข้อความได้อาจจะเป็นว่าท่านเคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนหรือไม่ท่านรู้จัก เว็บนี้มาก่อนหรือไม่หรืออื่นๆที่เราต้องการหรือว่าจะเป็นคำถามว่าท่านต้องการที่จะมีรายได้เท่าไหร่ในการทำธุรกิจออนไลน์นะครับตรงนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมที่สามารถให้สมาชิกให้ผู้ที่ต้องการลงทะเบียนนะครับได้ลงข้อมูลเบื้องต้นมาได้นะครับแล้วก็สามารถจะเขียนตรงนี้ได้นะครับว่าเราต้องการอะไรจากผู้ที่ลงทะเบียนนะครับ ทีนี้ปุ่มบันทึกข้อมูลนะครับตรงนี้อาจจะเป็นปุ่มตกลง หรือเราอาจจะเปลี่ยนว่าเป็นสมัครสมาชิกฟรีหรือใช้ระบบฟรี1ปีเต็มหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับตัวนี้จะเป็นข้อความที่ปรากฏบนปุ่มให้สมาชิกได้กดตกลงนะครับ โอเคนะครับเมื่อเราเลือกเมนูให้แสดงทุกเมนูแล้วเดี๋ยวเราก็กดปุ่มตกลงตรงนี้ได้เลยนะครับกดเลย โอเคครับ เมื่อกดตกลงเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เมนูกันเห็นไหมครับตอนแรกเมนูของเราจะมีอยู่แค่3ช่องตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราลอง refresh ดูนะครับ มาแล้วครับเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะเพิ่มช่องหมายเลขติดต่อนะครับเพิ่มช่องเวลาที่สะดวกในการติดต่อ สอบถามเพิ่มเติมนะครับตรงนี้ซึ่งสมาชิกหรือว่าผู้ที่ต้องการลงทะเบียนก็สามารถกรอกข้อมูลเพิ่มเติมลงมาได้ เห็นไหมครับปุ่มตกลงตรงนี้นะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนก็จะเป็นตกลงแต่เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดูนะครับ เปลี่ยนเป็นลองเป็นสมัครสมาชิกฟรีนะครับ ตกลงครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ลอง refresh ดูครับผมกด refresh F5 นะครับ เห็นไหมครับปุ่มตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปแล้วว่าเป็นสมัครสมาชิกฟรีนะครับ โอเคนะครับ การใช้เมนูฟอร์มรับข้อมูลก็ใช้ได้ง่ายๆ ตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ เลือกรับข้อมูลเบื้องต้นของลูกค้าสมาชิกมาได้นะครับ ของผู้ที่ต้องการจะลงทะเบียนได้ ซึ่งข้อมูลแล้วก็อีเมล หรือเบอร์โทรศัพท์นี้ ก็จะไปอยู่ในระบบจดหมายติดตามของเราต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะได้อธิบายต่อไปในเรื่องของการทำระบบจดหมายติดตามอัตโนมัตินะครับ ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของฟอร์มรับข้อมูลตรงนี้นะครับ พอดีมีสมาชิกของเรา request เข้ามากันมากนะครับสำหรับ สมาชิกหรือว่าลูกค้าที่มีเว็บไซต์เป็นของตัวเองอยู่แล้ว หรือว่ามีเว็บไซต์ของธุรกิจที่ตัวเองสามารถเข้าไปจัดการได้นะครับ ต้องการที่จะ สร้างหน้า Capture Page บนเว็บไซต์ของตัวเอง หรือว่าสร้างระบบรับข้อมูลบนเว็บไซต์ของตัวเองนะครับ โดยที่ไม่อยากมาสร้างหน้า Capture Page ใหม่นะครับ ทีนี้ทางระบบของเราก็เพิ่มคุณสมบัติที่พิเศษตรงนี้มาให้นะครับ ท่านสามารถที่จะ มาที่ตรงเมนูฟอร์มข้อมูลตรงนี้นะครับ ฟอร์มข้อมูลตรงนี้แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ท่านจะเห็นว่าขอรหัสโค้ด HTML นะครับ ท่านสามารถคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอคลิกตรงนี้นะครับ ระบบก็จะออกโค้ด HTML ให้ท่านนะครับ ท่านสามารถที่จะ Copy โค้ดตรงนี้นะครับ ไปวางบนเว็บไซต์ของท่านนะครับ วางในโหมดของโค้ด HTML นะครับ ไปวางไว้ตรงจุดไหนก็ได้ เมื่อนำไปวางปุ๊บ แบบฟอร์มรับข้อมูลก็จะไปติดอยู่บนเว็บไซต์หลักของท่านนะครับ เมื่อมีการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์หลักของท่าน ผ่านทางแบบฟอร์มนี้นะครับ รายชื่ออีเมลเบอร์โทรศัพท์ต่างๆ ข้อมูลลูกค้าทุกอย่างนะครับ ก็จะเข้าสู่ระบบจดหมายติดตามที่ท่านได้สร้างไว้กับระบบของเรานั่นเอง ซึ่งตรงนี้จะดีมากนะครับสำหรับท่านนักธุรกิจที่มีเว็บไซต์เป็นของตัวเองอยู่แล้ว และไม่ต้องการที่จะมายุ่งยากสร้าง Capture Page ใหม่นะครับ ก็เอาโค้ดตรงนี้ไปวางได้เลยง่ายๆครับผม ระบบตัวนี้เป็นระบบที่ยอดเยี่ยมมาก ซึ่งทางระบบหลักของเราเพิ่มมาให้พิเศษนะครับ โดยไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูครับสำหรับท่านนักธุรกิจที่มี เว็บไซต์ของตัวเองอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราต่อไปแล้วก็ไปดู เมนูใช้งานการสร้างหน้าขอบคุณกันต่อไปเลยนะครับ